นี่จะ
ครับผม
สั่งเสื้อไว้แต่ไม่เคยมาดู
พบกันกับพ่ออีกรอบหนึ่งนะครับหลังจากที่พ่อแกมาจากเกาะสมุยเนาะ มาจากสมุยนะครับ จากสุราษฎร์ธานีนะครับ ตอนนี้ ตอนมาตั้งใจอยากมาเจอลูกสาว อยากมา จับมือลูกสาว อยากมาสัมผัสเสียงลูกสาว อยากมาพ่อตัวจริงของลูกสาวนะครับ บรรยากาศที่ หน้า ข้างหน้าเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ ก็จะได้มาถาม คุณพ่อนะครับว่า เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากที่ได้เจอลูกสาวแล้ว
โอ้คุ้ม คุ้มเกินคุ้ม
ครับ
แบบ ไม่อะไรที่ได้มา อยู่ทางไกลก็ต้องมาแล้ววันนี้คือมันอยู่ใกล้บ้านด้วย แต่ทำงานอยู่เกาะสมุย
ครับ
ตัวเนี้ยโอ้โหแบบ สิ่งที่ ไม่ได้เชื่อก็ต้องเชื่อ
ครับ
เมื่อเย็นเนี่ย ตอนที่ถ่ายรูปตอนที่น้องลงจากรถแล้ว
ครับ
ลูกสาวลงจากรถปุ๊บ
ครับ
แล้วเราก็จับมือแล้วก็ ให้ทางน้อง
ครับ
พอมา ช่วงรอบค่ำก็ หมานเลย
ครับ
หายเลย
หมานเลย
<laughs>
นี่ก็ถูก
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
นี่ครับ
นี่ก็ถูก
ครับ ได้ค่าน้ำมัน
ก็บอกว่าเดี๋ยวท่องคาถาองค์หญิงอะไรผมก็ท่องคาถาเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
องค์หญิงพระพ่อมาเจอแล้วก็ถ้าบุญสัมพันธ์ก็ ถ้ามีโชคมีร่วมกันก็ขอให้หมานนะวันเนี้ย
ครับ ครับ แล้วก็ช่วงโยน
ไม่หมานไม่เยอะก็พอได้
ครับ ครับ แล้วช่วงโยนเสื้อ ช่วงที่โยนเสื้อเป็นไงบ้างครับพ่อ
โอ้ อยู่ๆเสื้อลงมาหาผมอ่ะ
ได้เหรอ ผมก็ได้เหมือนกัน
ทั้งที่ตรงนั้นน่ะ เขาโยนมาแค่สองตัวเองตรงข้างหน้า
ครับ
ด้านแถวหน้าเพราะส่วนมากไปเดิน
อยู่ข้างหน้าไม่คิดว่าจะได้นะ ธรรมดา
ผมอยู่ข้างหน้าเลยอ่ะ
ทุกทีธรรมดาข้างหน้านี่ไม่น่าจะได้ เพราะว่าเขาจะโยนไปข้างหลังหมด
ครับ นี่ครับ นี่ก็ทีมงาน
แต่วันนี้
ของเราเองครับ
ผมยืนอยู่ข้างหน้าโยนมาเข้ามือเลยอ่ะ
เอาได้เหมือนกันข้างหน้า
ได้ ครับ
ผมก็อยู่ข้างหน้า
ครับ นั่นแหละครับ แล้วเป็นไงบ้าง
โอ้
มาเจอเครื่องเสียง มาเจอเสียงลูกสาว
ชัดเจน มันไม่เหมือนกับ ใน ช่อง YouTube ในโทรศัพท์หรือ
เหมือนเราฟังใช้หูฟัง
โทรทัศน์ มันฟังอีกคนละแบบพอมาฟังลูกสาวตอนนี้เต็มอิ่มเลย
ครับ
แบบได้ยินฟังเสียงเต็มเลยตอนนี้
ครับ
จากที่ ลูกสาวร้องแบบ ในโทรศัพท์อะมันไม่เหมือนกับที่ได้เห็นของจริงได้ฟังของจริง
ครับ
มันไม่ได้บรรยากาศไง
แล้วของจริงเนี่ยทุกอย่างมันเต็ม
ครับ
แล้วโอ้โหอิ่มเลยวันนี้ผม
ครับ
อิ่มแล้ว สบายแล้วเจอลูกสาว เดี๋ยวก็ได้เจออีก
ครับ ผมบอกแล้วว่ามีครั้งแรก
วัดอะไรนะจำใกล้ๆเนี่ย
ก็ต้องมี วัดท่าเสาครับ
เนี่ยไม่ได้วัดเสาอ่ะ
วันที่ 15ถ้าพ่อยังไม่กลับ
ยังผมกลับปีหน้า
อ๋อกลับปีหน้าเลยครับ
ผมลายาวเพราะผม ไม่ค่อยได้หยุดวัน นักขัตฤกษ์ที่นู่นนะผมเก็บวันหยุดไว้กัน
ครับ อ๋อครับ
เขาไม่ให้หยุดวันนักขัตฤกษ์อ่ะงานบริการอ่ะ
ครับ ก็เป็นนิมิตหมายอันดีครับ
แล้ว
พ่อ
มาได้เจอสมาชิก บ้านฮักฟ้าใสเนี่ยผม
ครับ ครับ
ทุกคนเนี่ยโอเคผม
ครับ ครับ ของเราพลังมดแล้วพ่อ
ถึ
บ้านฮัก
งเห็นแต่
พลังมด
มัน คือ ถึงอยู่เห็นแต่ในไลน์อ่ะ
ครับ
แต่ทุกคนอ่ะ
ครับ
ใจเดียวกันหมดเลย
ครับ
ใจเดียวกันหมดเลยมัน
ทุกบ้าน
ไม่ว่าบ้านทุกหลังอ่ะ
ครับ
ผมเห็นทุกหลังที่มาเนี่ยทุกคน จุดมุ่งหมายเดียวกัน
ครับ
คือลูกสาว
ครับ อ๋อพ่อ นี่ พ่อแล้ว พ่อแก น้ำตาจะไหลนะพี่น้อง ผมก็นั่งซึ้งกับเพิ่นอยู่ สมกับความตั้งใจนะครับ ความตั้งใจ
ตั้งใจจริงผม
อยากพ่อลูกสาว อยากมาเจอลูกสาว นี่ครับ ความหักความแพง นะครับพอมันมาเพิ่นก็บ่ได้หยังอะไรครับ คือ อยากมาเจอเนาะพ่อเนาะ เจอแล้ว
ขนลุก
จับมือลูกสาวเราเป็นยังไงครับ
ขนลุก
ขนลุก
ขนลุกทั้งหัวเลยอะ ไม่ใช่ขนลุกที่มือนะขนลุกหัวเลยอะ
ครับ
ขึ้นเลยปื๊ด เมื่อกี้นะยืนกุมมือดูเลย
ครับ
ไม่อยากจับอีกอะจับแล้ว
ครับ
พอแล้วเอาพอแล้วเราจับเต็ม
ครับ
ได้เต็มที่แล้ว
ครับ ได้เพิ่มพลัง
เติมแล้วเติมพลังเดี๋ยวปีหน้ากลับไปทำงานก็
หวังว่าวันที่ 15จะให้พ่อแกมาอีกครับ
ไม่แน่ วันรุ่งขึ้นก็16
ครับ ใช่ อยากให้พ่อมานะครับ เพราะว่า เราก็อย่างบ้านเนาะ บ้านเราถึงจะหลัง จะเล็กๆ แต่ ทุกคนมาด้วยใจ
ด้วยใจอย่างนั้นนะผมมาก็มาด้วยใจ
แล้วก็มีลูกสาวเป็นตัวชักนำครับ พ่อเพิ่นอยู่ เกาะสมุยพี่น้อง สุราษฎร์ธานีขามน้ำขามทะเลมาเลยครับ ผมก็ว่าสมความตั้งใจของเพิ่นมันว่า สมความตั้งใจที่ได้มาเจอลูกสาวนะครับ แล้วก็ เป็นไงครับ ที่พ่อเพิ่นว่ามาเจอก็ได้รับ
โชคเลย
<laughs>
หมานเลย
หมานด้วยแล้วก็กำลังใจชื่นใจ
ทุกอย่าง ได้ทุกอย่าง
ครับ ว่ากลับไปพ่อไม่รู้นะครับว่าพ่อสินอนหลับบ่นะครับ
พวกเราผมกลับเช้าเลย
อ๋อ
ผมกลับเช้าเลยวันนี้
อ๋อครับผมพ่อนั่นแหละครับ
อยู่แถวๆนี้ก่อน
อ๋อครับ
เพราะว่ากลับไปมันก็โอ้ไกลอยู่ผมว่า
มืด ไกลครับราชบุรี
90 กว่ากิโลอะ
ถ้าขี่มอเตอร์ไซค์ไกลครับ
ไกล
แต่ถ้ารถยนต์ไม่เท่าไหร่
เออ
ครับราชบุรีอันตรายจาก เส้นทางนั้นก็ ถ้าไปเส้นทางใหญ่ก็รถ10 ล้อเยอะ
10 ล้อ ล้อเยอะ
ถ้าไปทาง
ไอ้ทางหลวงชนบทก็เปรียวหน่อย
ชนบทก็มืด นะครับเป็นจังแต่ออกบ้านแพ้วก็บ่ได้ครับเพราะว่าเส้นนั้นมืดอีหลี นะครับ เพื่อความปลอดภัยพอพันกบาพันจิ อยู่เนี่ยเพราะว่า ทีมงานสาวน้อยเราก็พักแรมที่นี่อีกคืนหนึ่ง นะครับ อย่างหน่อยก็เป็นหมู่เป็น เพื่อนของ นี่เนาะ
อยู่แถวๆนี้แหละ
เดินทางเศร้านะครับนั่นแหละครับ
กลับเช้า
นี่ครับ ด้วย
กว่าจะเลิกก็ตี 2พอดีแล้วแนว
ครับตี 2ประมาณนั้นนะครับเต้ยลา ลูกสาวน่าจะเต้ยลา ครับพ่อเพิ่นว่า อยากอยู่ส่งลูกสาวขึ้นรถพุ่นละ
เดี๋ยวรอส่งลูกสาวขึ้นรถก่อนแค่นั้นแหละ
ครับ ได้พลังเพิ่มอยู่ครับ ดูหน้าตาพ่อครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสครับ สั่นมาทันเศร้าเลยพี่น้องมือสั่น <laughs> มือสั่นใจเต้นตุ๊บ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 แล้ว นะครับ
โอ้เต้นเลย
จะมีความสุขนะพ่อ มีสักครั้งหนึ่งเนาะ ได้มาเจอแล้วนะครับแล้วก็ขอบคุณพ่อแล้วพ่อชื่อว่าอะไร
จะปุย
พ่อปุยนะครับ <coughs> ครั้งหนึ่งได้มาเจอลูกสาวแล้ว นี่นะครับคือ ความหักความแพงนะครับก็เป็นน้ำใจคุณพ่อครับ สุขภาพคุณพ่อ แข็งแรงนะครับสู่การสู่งานต่อไปนะครับแต่กำลังใจลูกสาวแล้ว มากับมานเลยครั้งแรกนะครับนี่แหละครับ เป็นความสุขอย่างหนึ่งนะครับ ทีมงานตาทางบางใส ทีมงานพลังมดเรานะครับเล็กๆน้อยๆก็ยัง ก็ให้กำลังใจนะครับขอบคุณ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้กำลังใจคุณพ่อนะครับสวัสดีพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ